อันที่บ่าซั่นเด้
มามาพี่น้องกินข้าวเด้อ
ห้ามถ่ายรูปกันเพราะว่า
ก้อยก้อยพี่น้องมื้อนี้ก้อยก้อย
เขาบ่ได้อนุญาตบ่
บ่ เออ เนาะบ่ให้ถ่ายทางภาพหั้นตกงานกันแน่
สิมาเว้าเรื่องถ่ายรูปพี่น้อง ถ่ายรูปบ่ให้ติดหน้ากัน มันสิเป็นไปได้บ่
มันติดหนาก็ติดดังก็เพราะฮะ
บ่ให้ติดหน้าติดหูขี้เท่านั้นแหละ มาพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาโลด บ่ต้องอายดอก
ถ่ายติดแต่กดบ่
กินข้าวซอยจุ๊กับก้อยพี่น้อง ข้าวแลงข้าวแลง
โอ้ยาวหลาย
อ่ะกินกิน สามคนคือเก่าพี่น้อง เอาเบิ่งเจ้าสิฟ้องข้อยอยู่บ่ข้อยถ่ายติดหน้าติดตาเจ้า
เขาฟ้องจับเจ้าได
จับคุยไว้นะ กฎหมาย เหมือนจะเป็น
แล้วจั่งใดกฎหมายออกมาใหม่ ห้ามใช้โทรศัพท์
มันใช้โทรศัพท์ใช้ยัง
อาจจะสิออกมา
อ้าว สิเฮ็ดคือแต่กี้บ่จัก บ่มีโทรศัพท์
มาหา ไปเฮ็ดข่าวเฮ็ดหยังชาวบ้านมาเบิ่ง ข่าวหนึ่งคนมาเบิ่งบ่แม่นสิ แต่คนหนึ่งสองคน มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
บูกันอะ
กระเทียมก็มีบ่ผักกินกับก็ มีผักชีลาวผักใส่พี่น้อง
ถ้ามึงสิ้นเดือน
บ่เห็นหน้าเห็นตาคือเก่าพี่น้อง
ข้อยย้านนักพรรค นักอันนี้นี่สิออกมาประท้วงอีกเหรอ ไปมา เขาไปกินข้าวได้บัดนี้ถ่ายรูปกับเขา
ทำให้
อืม
เรื่องเขาบูด <laughs> มันถึงแสงไฟมันจะบูดเลย แสงเขา
ม่วนเฮ็ดเพลงจดลิขสิทธิ์คือกันเด้อ ไปให้จดลิขสิทธิ์ คันคนอื่นเขาบ่ไป cover หรือว่าเอาไปร้องเอาไปอันนี้ก็บ่ดังดอก บักพริกมันเผ็ดอีหลี ໂຈ້ເລີຍເຂົາ ເບິ່ງ ນີ້ໃສ່ โอ้ กินแมว
อืม
จ้ะ
เบิดแต่มันบอกมันนี่
อิหยังเบิด
ป่า
เบิดได้มั้ง
หาได้สิถอนให้มาถอนไปแล้ว เอาไว้เลย
ไม่จางไม่จุเลยคุณน้อง เป็นไง
เออปลาเค็ม มันเป็นอะไร
เอาไว้นะ
ปลาหอมตัวน่ะ
เฮ้ยพอเราปิดแม่ท้องสันโอ้กินยังเนาะ พอขี้เฮียเพิ่นว่ะ อืมมันตัวกูว่าเป็นขี้แตก
บ่ได้กินเฮิงนะพี่น้องก้อยซีนนี่แซ่บ แต่ว่ามื้อหนึ่งกินมื้อหนึ่งจับก่อน
งั้นเธอจบเนี่ย
เผ็ดโอ้ยังสิกัดกินอยู่
มันคู่เพชรเนี่ย
ครับ พอแล้ว ก้อยนี่แซ่บ มาจุกขี้มุกกรีดๆอ่ะ อุ่นอีหยัง
สมมุ
อืม
เป็นยังไงบุนี่
อืม
สมมุเมื่อกี้ก็บอกคืออะไรมันกระบะไปแล้ว โอ้สีได้
เพิ่มอยู่ว่า
มึง
เพิ่มแล้ว
อืม อาบน้ำใหม่มึงนะ
อืมแซ่บไปแล้ว ให้ไปเฮ็ด
พอดีเนาะ
เห็นแต่ปาก ขี้มูกเลย
เอาไม่มาให้สบาย
โอ้เผ็ดอีนิดหน่อยเมื่อกี้นี่ ยังกินมาดินพาเข้าไปนำ เผ็ดแห้งครับ เอาแม่ตับ กินได้บ้างเนี่ย เนื้อแดงดีขนาดนี้ ทุกใช้ขาบางแดงในงัวตัวนี้ เนื้อจริงยังแดงอยู่ เข้าไปใส่ปากเลยเด้อ
ไม่ใช่
กินได้อ่ะ แซ่บอ่ะ โอ้ย
ขอสอนกันเลย มาขายหูค่ะ
นั่งคลิปนี้ก็ลงบ่กี่มื้อนี่ โอ้ยเผ็ดแห้งอีหลี
ฮ้อนพ่อวับวับเนี่ย ให้มันจะบ่ใช้ซับมันบ่
ใช่ อืมเฮ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องกินบักพริกเข้าไปเมื่อกี้มันเผ็ดหลาย
ทำมันกระบาลนะ กินน้ำไผ่น้ำอันนี้กัน
คือมากินกระเทียม
กินอยู่
เบิ่งลองกินกระเทียมนะมึงพี่น้อง
อืม แซ่บคัก
พี่น้อง อาบน้ำ
พวกมันถือว่ามันคือกรอบอ่ะ มันอยู่มันบ่กรอบบ่แข็ง
กรอบยังได้บ่ใส่ตู้เย็น เอามากะสิแม่มันจะมันเหี่ยวจังเลย
ย้อนได้ด้วย
ย้อนมื้ออื่นเช้าอีก เผ็ดอีหลี
ดูเห็นละ
แสบคอว่ะ
เผ็ดแห้งอีหลี เบิ่งคือหน่วยอ่อนๆอยู่พี่น้อง กินเข้าไปเผ็ด
หน้ามันค่ะไป ผักกระเทียม
แสบคอ
ถ่ายฮอด10นาทีแล้วพี่น้อง อีก1นาที มันยังเห็นหน้าตาดอก ป๊าด ดีเลยกินโพดเกือบเป็นทายบ่ทัน กิน ข้อยยังบ่หานกินปานนี้ ขากล้องก็มีพี่น้องบ่ได้ตั้ง มือจับเอา
เขาก็มี
พี่ยังมีผักกระเดาอยู่ หน่วยนี่เฮ็ดได้พี่น้องกัดเข้าไปเว้ย หน้าแดงแห้งหมด เสียงมือไปเลยโอ้ยมือจนสั่นจักส่ำไหน อ่ะคลิปนี้จบไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องกินข้าวก่อน มือหนึ่งจับมือหนึ่งกินคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง